กรี๊ดไปหนึ่งตลบ ความจริงที่เกิดก็คือ การฝากดวงไม่มีจริงค่ะ การทำพิธีกรรมต่างๆให้ดวงดีไม่มีจริง พิธีกรรมต่างๆมันทำมาเพื่อหลอกเงินทุกคนเท่านั้นนะคะ จะยังไงกูก็ไม่ใช่ ถึงกูจะเปิดไพ่ฉ่ำ แต่จิตใต้สำนึกมันถูกโปรแกรมมาแล้วว่ากูไม่ใช่หมอดูและกูไม่มีการดูดวงทุกชนิด เพราะนี่คือจิตวิทยาการอ่านไพ่เว้ยเราเรามาพูดเรื่องนี้ก่อนหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณเชื่อจริงๆเหรอว่าว่า ไปฝากดวงไว้กับเขา แล้วเขาไปทำพิธีกรรมอะไร มันจะเปิดขึ้นจริงๆอ่ะมันจะเปิดนี่มันยุคไหนแล้วทุกคนสมควรที่จะต้องตื่นได้แล้ว เรากำลังพูดถึง หมอดู ที่ อาศัยความเชื่อที่ บูชาสิ่งนี้ ไปไหว้สิ่งนั้น ต้องทำบุญสะเดาะเคราะห์แบบนี้ต้องถวายสังฆทานอย่างนั้นทุกอย่างมึงเสียตังค์มะ ช่วยเอาเงินนะถ้าอยากมีผัวดีๆผัวรวยๆ มึงไม่ต้องมูไปลงคอร์สคอร์สเรียนต่างๆที่ไป upskill ความงามความฉลาดทางสมองความเป็นผู้หญิงที่มัน perfect เลอค่าเป็นยังไง คุ้มค่า ผัวรวยจะมาจากตรงนั้นแหละค่ะเพราะมันเกิด mindset ที่ดีมันเกิดรอยหยักทางสมองที่ดีไปผูกดวงไปทำหาเหวอะไร บ้า you crazy แต่กูขอพูดแล้วกูก็อยากพูดมากๆด้วยมึงกับไอ้เรื่องพวกเนี้ย มึงรู้วะ ก่อนที่กู จะเรียนจิตวิทยา และก็มาเปิดคลาสเรียนคลาสเรียนที่ไม่ต้องมูที่ไม่ต้องทำหาเหวอะไรแล้วมีพิธีกรรมแบบวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์แล้วมึงไม่ต้องเสียตังค์มึงไม่ต้องบูชาอะไรมึงช่วยบูชาตัวเองรักตัวเอง กูดีใจจริงๆที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ กับผู้หยั่งรู้ ผู้หยั่งรู้ทั้งหลาย รวบให้หมด รู้จริงใครจันไรใครอัปปีใครนิสัยไม่ดีใครเป็นคนที่
เจ๋งจริง
หลอกลวงประชาชนแม่งก็จะเหมือนอย่างนี้เห็นป่ะ เพราะใช้คอลีนฆ่าใช้ความจริงฆ่า ใช้คำสั่งศาลฆ่า ใช้กฎหมายฆ่าลอยขึ้นมาทุกตัวจ้ะเดี๋ยวได้เห็นมากกว่านี้วัวโดนหลอกมาเยอะแล้วจริงๆคลิปนี้ต้องพูดแบบถึงถึงเนื้อถึงคนเลยนะถึงลูกถึงคนเลยเห็นศาลข้างหลังปะ เห็นศาลข้างหลังปะ กูให้เขาดึงออกเลยไม่ต้องทำพิธีอะไรน่ารำคาญ กูไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไม่มีความผิดทางอาญา ไม่มีความผิดทุกกรณี เพราะกูไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยมันกระจอกชีวิตอยากดีชีวิตอยากรวย ลงทุนกับตัวเองค่ะ ไปซื้อคอร์สหาความรู้ใส่ตัวทุกวันนี้นะความรู้แม่งฟรีแม่งเต็มไปหมดอะ ใครเห็นด้วยและอยากให้พูดและตีแผ่ในเรื่องพวกนี้พูดชีวิตอยากดีชีวิตอยากรวย ชีวิตอยากดีชีวิตอยากรวย ลงทุนกับตัวเองค่ะ ไปซื้อคอร์สหาความรู้ใส่ตัวทุกวันนี้นะความรู้แม่งฟรีแม่งเต็มไปหมดอ่ะ มึงอยากรวยใช่ไหม มึงไม่ใช่ไปนั่งสมาธิ นะโมตัสสะภะคะวะโต ไม่ใช่ว่าไปถือศีลแต่เป็นการที่โดนหลอกโดนเขาหลอกนั่งทำสมาธิ นั่งเทียนพวกนั่งเทียนพวกไม่ต้องเรียนรู้พวกไม่ต้องเรียนหาเหวเหี้ยอะไร กูมีจิตวิญญาณสูงส่งกู